โอ้ เออ
เฮ้ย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 
อ้าว เซ็ง
เอกเป็นอะไรไปเนี่ยแหมเฮ้อสลายรอบเชียว
อือหือไม่เฮอได้ไงล่ะของเนี่ยขายไม่ค่อยดีรายรับก็พอมีนะแต่รายจ่ายดิถล่มทลายเลย
โอ้โห
เอ้า
คิดแล้วมันก็เซ็งว่ะ
เอ้าแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ้าว
อืม
อืม
นั่นดิ
นี่เอกฉันว่านะถ้าร้านแกเป็นเงี้ยเศรษฐกิจไม่ดีฉันแนะนำให้แกหางานเสริมดีกว่า
เออ
จะได้มีรายได้
เออความคิดดี
อืมดูอย่างฉันเนี่ยฉันเป็นนักข่าวไม่พอเงินไม่พอใช้ฉันก็ไปหาอาชีพเสริมทำ
หูยจริงเหรอเฮ้ยตอมแล้วต้องไปทำอาชีพเสริมอะไรว
อุ้ย น่ะ
ฉัน
ะ
เออ
ก็เปิดธุรกิจส่วนตัวไงเกี่ยวกับพวกร้านประดับยนต์อะ
โอ้ยยะ
และนี่ฉันไม่ต้องไปทำงานเองมีลูกน้องไปขายให้ไปทำงานให้
เฮ้ยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณตรอม
ได้เลยได้เลย เอ๊ะ
ทำมั้งดิ
นี่ได้เวลาแล้วเนี่ยจริงๆลูกน้องต้องเอาเงินมาให้ฉันแล้วนะเนี่ยเวลาเนี้ย
เฮ้ยเหรอ
เหรอ
ยังไม่มาเลยในป่าน
ต้องมีลูกน้อง
น่า
นี้แล้วเนี่ย
เอาตังค์มาให้ด้วยหู
ทำว่ะ
ส่งเงินทุกวันไม่ต้องไป
เหรอ
สวัสดีครับพี่วันนี้เอาเงินมาให้ครับ
อันนี้ค่าพวงมาลัยใช่ไหม
ใช่ครับพี่วันนี้ขายไม่ค่อยดีครับ
ขอบใจมาก ขายไม่ค่อยดี
ครับ
โชคดีโชคดีและพรุ่งนี้อย่าลืมไปห้าแยกปากเกร็ดด้วยนะ
ครับ
โอเค
นี่ลูกลูกน้องเหรอ
อืม
พอได้
เฮ้ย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 
อะไร
ยังไงเนี่ยประดับยนต์ประดับยนต์อะไรของแกเนี่ย
ฮะ ก็นี่ไงประดับยนต์
ประดับยนต์อะไรนี่มันขายพวงมาลัย
เออ
ก็นี่แหละเขาซื้อไปประดับรถยนต์
โอ
โอ้้ยไอ้บ้า
ยไอ้บ้าแล้วขวนหน้าเลยไม่เอาอย่างนี้งานเสริมงี้ไม่เอาโอ้ขายของเหมือนเดิมดีกว่า
รายได้ดีนะ
ก็นึกว่าจะมีอะไรที่ดูดี
โอ้